ครับ มื้อนี้จะมาใส่เชื้อเห็ดให้ต้นยางนาครับ นี่คือเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน ทานได้ครับ ก็จะมีรสหวาน ไม่ใช่เห็ดผึ้งขมนะ เห็ดผึ้งหวาน จะใส่ วันนี้ไม่ได้เอาจอบเอาเสียมมาครับ เล่นไม้เลยครับ ขุดข้างต้นครับ ไอ้ต้นยางต้นนี้ก็ ยางนาต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ ดินถมๆ เข้าไป ใส่ให้อีกสักต้นหนึ่งฮะ นี่ฮะ จะพยายามใส่ไปเรื่อยๆ ได้มาก็ใส่ไปเรื่อย เห็ดผสม เห็ดระโงกก็ใส่ไปบ้างแล้ว อันนี้พวกเห็ดผสม เห็ดผึ้ง อ่ะ ขอให้งามๆ ขอให้ได้กิน ขอให้ได้ทาน คงปีหน้าก็จะได้กิน